สวัสดีค่ะ วันนี้ Cliniter Dental จะมาแนะนำระบบ Dashboard Dashboard สามารถดูได้แบบเรียลไทม์ดูยอดขาย หัตถการ สินค้า รายการสินค้าคงคลังได้ ระบบ Dashboard ของโปรแกรม Cliniter Dental นำค่าต่างๆ จากรายงานมาเสนอเป็นรูปภาพ ให้ทางคลินิกดูชุดข้อมูลได้ง่ายขึ้น ดูยอดขายสามารถกรองตามวันที่ ช่วงเวลาได้ตามต้องการ นำยอดขายการทำหัตถการ ยอดค่า DF ของคุณหมอ มาแสดงแบบจัด5อันดับสูงสุด โปรแกรมสามารถแสดงข้อมูลเปรียบเทียบย้อนหลัง ตามจำนวนวันที่คลินิกเลือกได้ เช่น เปรียบเทียบ 7 วันย้อนหลัง เรามียอดขายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มีคนไข้ใช้บริการทั้งหมดกี่คน เป็นคนไข้ใหม่กี่คน ไว้ใช้สำหรับตรวจสอบการทำแคมเปญการตลาด นอกจากนี้เรายังมีรายงานเฉพาะที่แยกตามการทำงานของแต่ละแผนก ให้ทางคลินิกได้เลือกใช้งานมากกว่า 20 แบบ นี่คือหนึ่งในฟังก์ชันของ Cliniter Dental เรายังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ทำให้คุณบริหารงานคลินิกทันตกรรมได้ง่ายขึ้นแค่ปลายนิ้ว